เข้าเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเรื่องของ บารากูที่เขาดูกันเห็นไหม ฮะ อ่าบารากูนะ ที่เราเห็นเขาดูกันอ้าวคนมาถามผมอะไรล่ะอาหรับเขายังดูดเลยอาจารย์นะไปประเทศต่างประเทศนะไปอียงอียิปต์นะไปนานานะอาหรับเขายังดูดเลยผมบอกไว้แล้วไงว่าฮุกุมของอัลลอฮ์เนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ ถึงแม้ว่าอาหรับจะดูดถึงแม้ว่าอาจารย์จะดูดบุหรี่อาจารย์ที่เรารักอาจารย์ที่เราชอบควักบุหรี่มาดูดต่อหน้าเราเราจะบอกว่าก็อาจารย์ดูดไม่ได้ฮุกุมของอัลลอฮ์มันเปลี่ยนที่ตัวคนไม่ได้ให้อาหรับมาดูดบารากูให้อาหรับมาดูดบุหรี่ให้โต๊ะครูที่เรารักมาดูดบุหรี่ฮุกุมของอัลลอฮ์มันเปลี่ยนไม่ได้มันห้ามก็ห้ามอยู่อย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นคนดีขนาดไหนคนเคร่งขนาดไหนเชื้อชาติไหนเชื้อสายไหนฮุกุมของอัลลอฮ์มันเปลี่ยนไม่ได้จากตัวคน ฮุกุมของอัลลอฮ์เปลี่ยนได้ต้องอัลลอฮ์เป็นผู้เปลี่ยนเท่านั้นแต่หากที่อัลลอฮ์ยังไม่ยกเลิกอายะห์ยังไม่ปลดยังไม่เปลี่ยนบัญญัติของพระองค์สิ่งที่ห้ามก็จะเป็นสิ่งที่ห้ามตลอดไปไม่มีวันเปลี่ยนแปลงท่านพี่น้องแล้ววันเนี้ยผมถามก่อน วันเนี้ยเราจะยอมเหรอ ที่ไม่ให้ดุอาของเราถูกตอบรับจากอัลลอฮ์เรายอมไหม ท่านพี่น้องรู้ไหมดุอาเนี่ยมันถูกตอบรับเพราะอะไรวันนี้บางทีเราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ขอแล้วขออีกแต่อัลลอฮ์ไม่รับดุอาเรา ทำไมอ่ะ เราต้องหันมาดูที่ตัวเราไม่ใช่ไปตำหนิอัลลอฮ์ว่าวันเนี้ยตัวเราเนี่ยเหมาะสมแล้วหรือยังที่จะให้อัลลอฮ์รับดุอาเรา มีหะดีษต้นหนึ่งผมเล่าโดยสรุปอย่างนี้ คนคนหนึ่งเนี่ยเขาเดินทางมาอย่างยาวไกลเลยเดินทางมาอย่างยาวนานเลยชายคนหนึ่งกลางทะเลทราย ผมเนี่ยผมเผ้ารุงรังฝุ่นติดเต็มเสื้อไปหมดเลยสภาพของชายคนนั้นน่าสงสารไหม น่าสงสาร ชายคนนั้นน่าสงสาร แต่เป็นไงท่านพี่น้อง เขายกมือขออัลลอฮ์หนึ่งชายที่เดินทางก็เหน็ดเหนื่อยผมเผ้ารุงรังฝุ่นติดเต็มเสื้อเต็มตัวโอ้โหหน้าตามอซอเหนื่อยจากการเดินทางก็เราเห็นคนคนนี้เราสงสารไหมโอ้โหน่าสงสารจังทำไมมันโอ้โหลำบากขนาดนี้ แล้วท่านพี่น้องคิดว่าอัลลอฮ์เนี่ย ถ้าหากเราสงสารเนี่ยอัลลอฮ์น่าจะสงสารคนคนนี้มากกว่าเราอีก แต่คนคนนี้ ยกมือขึ้นขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ยกมือขึ้นขอดุอากับอัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์ไม่รับดุอาของเขา ทั้งๆที่เขาเป็นคนที่น่าสงสาร สภาพนี่โอ้โหแบบน่าสงสารเลยแต่อัลลอฮ์ไม่รับดุอาของเขาเพราะอะไรเรารู้ไหม เพราะว่าเสื้อผ้าที่เขาใส่เนี่ยฮารอม สิ่งที่เขากินไปดูดไปเนี่ยเอาเข้าไปในตัวเขาเนี่ยฮาราม วันนี้เกิดเราดูดบุหรี่แล้วเรายังขอดุอากับอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์จะรับไหมอ่ะ เพราะนบีบอกว่าชายคนนี้ที่ไม่ถูกตอบรับดุอาเพราะว่าอะไร มัชรบุฮูตะมัลบะซุฮู วะมากุซียบิฮิฮารอมทั้งหมดเลย สิ่งที่เขาสวมใส่ก็ฮารามเสื้อผ้าซื้อมาจากเงินดอกเบี้ยเงินฮาราม นะไอสิ่งที่กินไปต่างๆเนี่ยก็เสพเข้าไปในสิ่งที่ฮารามดูดบุหรี่ กินของที่มันฮารามเข้าไปแล้วอย่างนี้เนี่ยนบีบอกว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยจะให้อัลลอฮ์รับดุอาได้อย่างไรเพราะฉะนั้นแล้วผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับก่อนนะ ว่าทำไมล่ะดุอาของเรามันถึงไม่ถูกตอบรับทำไมล่ะอัลลอฮ์ถึงไม่รับดุอาเราสักทีเพราะเรายังยุ่งอยู่กับสิ่งที่ฮาราม บุหรี่ที่เราดูดเข้าไปเป็นสิ่งที่ฮารามแล้วไปขอดุอากับอัลลอฮ์สิ่งที่อยู่ในร่างกายฮารามปากก็เหม็นบุหรี่แล้วไปขอดุอากับอัลลอฮ์อย่างเนี้ยเราจะให้อัลลอฮ์รับดุอาเราได้ยังไงเราต้องยอมรับก่อนว่าบางทีสิ่งที่ผิดพลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวเราไม่ใช่ว่าอัลลอฮ์ไม่รักเราแต่เรายังมีจุดบกพร่องในชีวิตของเราอยู่เรายังมีสิ่งที่ห้ามดุอาไม่ให้ถูกตอบรับอยู่ใช่ไหม เสื้อผ้าของเราฮารามเอามายังไงเนี่ยลักเขามาซื้อมาจากเงินฮารามนะอาหารที่กินน้ำที่กินสิ่งที่อุปโภคบริโภคฮาราม มีสิ่งที่ฮารามเข้าไปอยู่ในร่างกายอย่างนี้แหละที่อัลลอฮ์จะไม่รับดุอาของเราและสิ่งหนึ่งที่มันเข้าไปอยู่ในร่างกายของเราก็คือบุหรี่ คือใบจากคือควันต่างๆที่เข้าไปบารกูอะไรต่างๆที่เข้าไปอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยแบบนี้แหละที่อัลลอฮ์จะไม่รับดุอาของเรา